อันนี้เป็นสเกลที่ไม่มีในโจทย์ แต่ว่าอยากจะให้นักเรียนรู้ว่ามันจะเป็นพื้นฐานที่เราจะ ไปสู่ตัว Melodic Minor นะครับ คืออันนี้คือ Natural Minor นะครับ เราจะใช้นิ้วแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ fret ที่ 5 นะครับ 5 6 7 8 แบบนี้ เมื่อกี้ A Major เราอย่างนี้ถูกไหม4 5 6 7 Minor เราจะเป็น 5 6 7 8 นะครับ 5 6 7 8 นะครับทีนี้ไปดูในชีตนะครับ ถ้าตามชีต ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เราใช้ pattern เดิมเมื่อ สเกลที่แล้วคือ A Major Scale นะครับ แต่นี้เป็น Minor ก็จะมี 2 exercise ด้วยกัน เป็นแบบที่ซ้ำกันกับแบบเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีแบบง่ายแล้ว จะเป็นแบบนี้ นะครับ งั้นเวลาที่เราเล่นก็จะ เหมือนกันเลย คือสำเนียงเป็นสำเนียงเดียวกันเลย มันจะทำให้เราจำง่ายนะครับ เอาลองดูครับ อันนี้ A minor scale X ที่ 1 X ที่ 1 มีโน้ต3พยางค์อยู่ครับ นะครับ มันจะมีแลบมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ชิปนิ้วให้ดีนะครับ เนี่ย เท่ากับว่ามันมี fret ที่ 4 เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าหลักๆเนี่ยอยู่ที่ fret ที่ 5 นิ้วอยู่ที่ 5 move ไปทันนะครับ อีก x หนึ่งคือ x 2ครับ โอเค ในคลิปนี้เราจะมี2สเกลนะครับ เราจะข้ามไป Melodic Minor เลย เรามาต่อกันที่ Melodic Minor นะครับ หัวข้อเรื่องของ Minor แล้วก็มี Melodic มี Harmonic ตามมาเนี่ย keyword มันจะอยู่ตรงคำว่า Minor นะครับ ในแบบฝึกหัดเนี่ยเราให้เป็น A minor scale นะครับ ไม่ต้องจำ A นะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นต้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ A B C D E F G ถ้ามันเป็น minor มันคือ minor นะครับ โอเค เราได้แบบฝึกหัด minor ไปแล้ว เราลองฝึกไปแล้ว minor นะครับ ทีนี้กลับไปที่ A minor scale เหมือนเดิมนะครับ เราลองกลับไปดูที่หน้าจอพร้อมกันครับ อันนี้คือ A minor scale เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่ายกตัวที่ 6 กับ 7 ขอโทษ 6 คือตัวนี้นะครับ มันจะต้องเป็น sharp ถูกไหมครับ ตัวนี้เป็น ฟาอยู่ก็ต้องเป็นฟา sharp และนี่ตัวที่ 7 นะครับ ตอนนี้เป็นซอลอยู่ก็ต้องเป็นซอล sharp ยกขึ้นนะครับ อย่างเช่นเป็นรูปนี้เป็น melodic อันนี้แก้แล้ว ห้องนี้คือขาขึ้น ascending นะครับ คือเริ่มต้นจากต่ำไปหาสูง ขาขึ้นเนี่ยยกขึ้นทั้ง 2 ชุด มันมี2 octave เพราะฉะนั้นที่จะยกขึ้นก็คือมีโน้ต4ตัวที่ยกขึ้น ใน ในขาขึ้นนี้นะครับก็คือมี 2 ตัวนี้ 6 7 และนี่ก็ 6 7 เหมือนกัน นะครับแต่ตอนขาลงเนี่ย นะครับ มันกลับไปเป็น minor scale เหมือนเดิมคือถ้ากลับไปดูอันเก่าดังนั้นเนี่ยมันปรับเฉพาะขาขึ้นเท่านั้นโอเคไหมครับ เข้าใจนะครับ Melodic Minor Scale ขาขึ้นนะครับ Ascending ยกตัวที่ 6 กับ 7 ขึ้นครึ่งเสียง วิธีการเล่นมือขวานะฮะมือขวาเนี่ยควรจะต้องเป็น ดีดสลับตลอด นะครับดีดสลับตลอดมีบางช่วงที่ pick มันเป็น pick ขึ้นนะครับก็ควรจะเป็น pick ขึ้นตามนั้นไปนะครับอย่าไปฝืน นะครับแล้วก็ตรงนี้มี